สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำกระเป๋ามือสองนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใช้เองแล้วก็มาปล่อยเป็นมือสองนะคะ ก็คือซื้อมามือหนึ่งอะไม่ใช่ซื้อมามือสองแล้วมาปล่อยมือสองมือสามไม่ใช่ แต่ซื้อมาเป็นมือหนึ่งแล้วมาปล่อยก็กลายเป็นมือสองนะคะสำหรับใบนี้ก็จะเป็นงานสานนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับ สังเคราะห์นะคะ เป็นพลาสติกหรือ กระดาษนะคะ แล้วก็มีการสังเคราะห์นะคะผสมกับงานไม้ไม่ใช่งานป่านปอธรรมชาติที่แท้จริงไม่ใช่นะคะแล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นหนังเทียมนะคะ ส่วนไอ้ลูกไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันแกะได้เพราะว่าอิ่มเอามาแปะให้มันสวยฟุ้งฟริ้งเฉยๆนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกับ DIY ให้มันสวยเฉยๆตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ ไม่สามารถแกะออกได้ แต่ขยับสายได้นะคะ เป็นกระเป๋าสะพาย ด้านในเขาก็จะมี1ช่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ช่องเล็กอีก1ช่องนะคะ ไม่มีแบรนด์ แล้วก็บุผ้าให้บุผ้าให้นะคะ ไม่มีแบรนด์นะ เขาจะอยู่ทรงนะคะ ทรงเขาแบบมันเป็นทรงของเขาเลยอะทรงก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะ ด้านล่างก็จะมีฐานนะคะ มีฐานรองให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น magnet นะคะ เป็นกระดุมแบบ magnet หรือ เขาเรียกอะไรแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้ก็จริงๆมันก็ขยับได้ ขยับได้เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความสวยงามเฉย เนี่ยค่ะ จะขึ้นมาบนหรือเอาลงข้างล่างเนี่ย ให้ความสวยงามเฉย ไม่อยากจะ ห้อย ก็ถือเอาก็ได้นะคะ แต่ลักษณะถ้าจะถือเอาก็อาจจะต้องเก็บนะคะ มันเก็บได้ อันเนี้ยมันขยับสายแล้วมันเก็บได้ เช่น ฉันอยากจะถืออะไรเงี้ย ฉันอยากจะถือ เก็บของเสร็จเอาสายเก็บนะคะ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ แล้วฉันอยากจะถือไง ฉันไม่อยากจะสะพายไง มันก็ได้เห็นไหม แล้วมันก็ดูไม่น่าเกลียด มันมีความเบานะคะ ไม่หนักนะคะ ต้องบอกก่อนถ้าเป็นกระเป๋าแบบประเภทที่เป็นผ้าเป็นงานสานอะไรเงี้ย มันจะเบานะ มันจะไม่เหมือนกระเป๋าหนังนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าหนัง ที่เป็นแบรนด์อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความหนักอยู่นะคะ เพราะว่าหนังอ่ะ ด้วยความที่เป็นหนังอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังเทียมหรือหนังสัตว์แท้ มันมีน้ำหนักของมันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อใช้จริงๆมันจะหนักแต่มันจะสวย แล้วมันก็ราคาสูงตามวัสดุไปนะคะ อันนี้มันก็จะราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆ ตัวนี้นี่จะใช้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วนี่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ มันดึงออกได้เพราะว่าอิ่ม เอา คืออิ่มซื้อมาแปะเองนะคะ มันเป็นฟุ้งฟริ้งไง เราชอบให้มันดูแบบเวลาแบบใส่ของใส่อะไรแล้วมันดูฟุ้งฟริ้งอ่ะ เห็นไหม ไหมคะ นี่ มันแปะได้ดึงได้ เนี่ยนะคะ แปะได้ดึงได้ นี่ อันนี้หลุดละ มันดึงได้หมดอ่ะ เพราะตัวนี้เอามาแปะเอง ตัวนี้มาแปะเองก็ถ้าใครแบบอยากจะให้มันอยู่ต่อก็ปล่อยมันอยู่ต่ออย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากให้มันอยู่ต่อก็แค่ดึงนะคะ เราไม่เกิดร่องรอยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าเป็นกาว มันเป็นแค่แบบเหมือนกับ อะไรนะ เป็นเทปอะเป็นเทปที่มันติดอะแบบฟรุ้งฟริ้งเห็นไหมที่ตอนนี้เขาฮิตกันอะมันเป็นตัวฟรุ้งฟริ้ง DIY อะค่ะ เป็นแบบของปลอมเพชรปลอมฟรุ้งฟริ้ง DIY ที่มันขายตามร้าน DIY อะเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแผ่นเป็นแผ่นอะเนี่ยเอามาติดนะคะ ตัวเนี้ยมันดึงได้ นี่ งานนี้ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเขาเอาอะไหล่เป็นสีทองเนาะพออะไหล่สีทองปุ๊บมันทำให้แบบ สีมันเข้ากับ หนังเทียมมันน่าโอเคเนาะสีน้ำตาลอ่อน แต่งานก็อาจจะไม่เนียบนะคะ เพราะก็ตามราคาไปนะคะนี่ มันไม่ใช่งานแบรนด์นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะเห็นงานเนียบๆที่อิ่มให้ดูอ่ะ มันต้องเป็นแบรนด์นะคะ ส่วนใหญ่งานแบรนด์นี่เขาจะแบบอาจจะเก็บได้เก็บอะไรดีนะคะ แต่นี่มันก็คืองานไม่มีแบรนด์แต่มันก็ถือว่าโอเคนะคะ ในระดับของมันนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ